ปอยเปตแตก สแกมเมอร์สิ้นลาย ปีนเสาชูธงแดงร้องขอชีวิต หลัง F-16 ถล่ม โอดคาสิโนพัง คนอพยพครึ่งล้านเลยค่ะ ติดตามกันต่อค่ะสำหรับสถานการณ์ชายแดนที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ร้อนระอุจริงๆ หลังจากที่กองทัพอากาศไทยเอาจริงค่ะ จัดชุด F-16 ขึ้นไปทำภารกิจ จนฝั่งปอยเปตสะเทือนเลือนลั่นเลยค่ะท่ามกลางเสียงบึมบัมบึมบัมเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีช็อตเด็ดที่ทำเอาคนไทยเห็นแล้วก็ถึงกับร้องเลยค่ะว่านี่มันอีหยังวะเนี่ยเมื่อกลุ่มพี่จีนค่ะหรือที่เราคุ้นเคยกันดีในนามแก๊งสแกมเมอร์เทาที่ปกติก็จะนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วก็โปรยเงินสบายใจเฉิบแต่มาวันนี้ค่ะเสียอาการอย่างหนักหลังจากที่เขาได้ยินเสียงบึ้มบึ้มแถวนั้นถึงขั้นต้องงัดวิชาตัวเบาปีนเสาไฟร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะโดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะก็มาจากเพจ Army Military Force และเพจส่องเขมรเป็นภาพของชายชาวจีนค่ะที่กำลังตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปบนเสาสูงไม่ใช่ไปซ่อมไฟนะคุณผู้ชมแต่เขาปีนขึ้นไปเพื่อเอาธงชาติจีนไปขึ้นสู่ยอดเสาเป็นยันกันภัยค่ะพร้อมกับส่งสัญญาณบอกนักบินไทยว่าอย่าเกิดอุบัติเหตุที่คีบไข่อ่อนแรงตรงนี้นะจ๊ะเพราะว่าคนจีนตอนนี้วิ่งกันเตลิดเปิดเปิงไปหมดแล้วโดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ค่ะถูกเผยแพร่ในเทเลแกรมของฝั่งกัมพูชาการกระทำดังกล่าวนี้นะก็มีการตีความว่าอาจจะเป็นข้อความเชิงสัญลักษณ์ที่ส่งมาถึงกองทัพอากาศไทยเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีชาวจีนอยู่และเรียกร้องให้ยุติการโจมตีทางอากาศและเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะก็อยู่ในระหว่างภารกิจที่เครื่องบิน F-16 ของไทยเราได้ทำการโจมตีฐานปฏิบัติการทางทหารของกัมพูชาในปอยเปตเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
មើលទងចិត្តចិនហើយពួកអាសៀមចង់រាយឯប្រយ័ត្នមើលទងចិត្តចិនហើយពួកអាសៀមចង់រាយឯប្រយ័ត្ន
នេះចិនគេខ្លាចតម្លាក់គ្រាប់ចំគេថាទង់ជាតិនេះចិនគេខ្លាចតម្លាក់គ្រាប់ចំគេថាទង់ជាតិ។
មើលទងចិត្តចិនហើយពួកអាសៀមចង់រាយឯប្រយ័ត្ន។
เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าเอ็นดูในความพยายามจริงๆค่ะไม่รู้ว่างานนี้ธงจะช่วยได้ไหมหรือว่าจะยิ่งเป็นจุดสังเกตให้นักบินเห็นชัดขึ้นกว่าเดิมซึ่งสาเหตุที่ทำให้พี่จีนเขาลนลานกันขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นเพราะว่าปฏิบัติการของทัพฟ้าไทยเมื่อวันที่ 18 ของเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุค่ะที่คีบอ่อนแรงตอนขับผ่านคลังอาวุธของฝั่งนั้นไข่ยักษ์ก็เลยเผลอตกลงไปค่ะแล้วก็บึ้มจนเสียงสนั่นทำเอาพี่จีนแถวนั้นที่กำลังนั่งทำงานอยู่เนี่ยถึงกับตกอกตกใจล่าสุดค่ะกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาออกแถลงการยาวเหยียดประณามไทยว่ารุกรานทำชาวบ้านเดือดร้อนซึ่งตัวเลขที่เขาได้มีการอ้างมานะเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องอพยพเอาชีวิตรอดถึง 144,066 ครอบครัว หรือราวๆ 500,000 คนค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีการรายงานความเสียหายด้วยว่านอกจากบ้านเรือนโรงเรียนวัดเขาอ้างค่ะว่ามีสิ่งหนึ่งที่พัง และดูเหมือนว่าเขาจะเจ็บแค้นเป็นพิเศษ นั่นก็คือคาสิโนนั่นเองค่ะ โดยในแถลงการระบุชัดเลยค่ะว่า งานนี้คาสิโนพังเสียหายไป 4 แห่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคาสิโนนี่เป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจหรือไม่ หรืออาจจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักของใครบางคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ถึงได้ออกมาโอดครวญกันขนาดนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าที่พังไปเนี่ยเป็นที่ทำมาหากินของใครกันแน่ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมว่าปฏิบัติการจัดระเบียบของกองทัพในครั้งนี้ จะทำให้พวกสีเทาและผู้มีอิทธิพลแถวนั้นเข็ดหลาบหรือไม่